สุดยอดคาถาแห่งการฟื้นฟูคาถาสร้างร่างคืนชีพเป็นวิชาที่ซึนาเดะเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บหรือว่าบาดแผลฉกรรจ์โดยการใช้จักระมหาศาลในกระตุ้นโปรตีนและเร่งให้เกิดการแบ่งตัวและสร้างเซลล์ใหม่เพื่อรักษาบาดแผลทั่วร่างอย่างรวดเร็วและทำให้ผู้ใช้วิชานี้เนี่ยแทบจะไม่มีทางตายในการต่อสู้ได้เลยซึ่งด้วยความที่คาถานี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้จักระปริมาณมหาศาลทำให้ผู้ใช้วิชาอย่างซึนาเดะหรือว่าซากุระเนี่ยจะต้องทำการคลายผนึกหยินออกมาจากเปียคุโกหรือผนึกอุณาโลมขาวเพื่อใช้จักระที่สะสมมาซึ่งปกติวิชานี้เนี่ยก็จะต้องมีการประสานอินสัญลักษณ์ขานเพื่อไล่คาถาแต่ถ้าเกิดว่าใช้วิชาต้องห้ามคาถานินจาคืนสภาพอุณาโลมขาวซึ่งเหมือนเป็นการเปิดใช้งานคาถาสร้างร่างคืนชีพอย่างต่อเนื่องและก็อัตโนมัติโดยใช้จักระมหาศาลจากการปลดผนึกเปียคุโกเพื่อฟื้นฟูร่างกายของผู้ใช้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องประสานอินจนกว่าจักระของผู้ใช้วิชาเนี่ยจะหมดไปเพื่อให้ผู้ใช้วิชาเนี่ยสามารถตะลุยแนวหน้าได้แบบไม่ต้องกลัวตายซึ่งก็ถือว่าเป็นสุดยอดวิชาฟื้นฟูของซึนาเดะที่ใกล้เคียงกับปู่ของเธออย่างฮาชิรามะเซนจูหรือว่าโฮคังเงะรุ่นที่หนึ่งที่สามารถใช้คาถาฟื้นฟูร่างกายได้โดยไม่ต้องประสานอินแต่ถ้าว่าข้อแลกเปลี่ยนของการใช้คาถาสร้างร่างคืนชีพเนี่ยก็คือมันจะบั่นทอนอายุขัยของผู้ใช้วิชาเนื่องจากมันจะเร่งการแบ่งตัวของร่างกายมนุษย์มากเกินไป